โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองหิน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหิน ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครู สิบแปด คน และบุคลากรทางการศึกษา สาม คน ภายใต้การบริหารจัดการของนายสนองแก้วอำไพ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน จัดการศึกษามีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินการสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด สงบ ร่มรื่น ปลอดภัย ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ มีพุทธสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัส ติดตามที่ต่างๆ มีห้องเรียนเพียงพอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน นอกจากนั้นยังมีห้องพิเศษต่างๆ ดังนี้ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องพระพุทธศาสนา และห้องเอกลักษณ์ไทย สำหรับนักเรียนได้เรียนดนตรีและนาฏศิลป์ เป็นต้น ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ในวันพระบุคลากรในโรงเรียนทุกคนใส่เสื้อขาว ทำบุญใส่บาตร และสวดมนต์แปล ในเวลาเช้า กลางวัน และเย็นเป็นประจำทุกวัน ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนได้บูรณาการวิถีพุทธ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดี โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไทยรัฐ ครูและนักเรียน บริหารจิตเจริญปัญญา ก่อนเข้าเรียน เช้าและบ่าย ครูพานักเรียนทำกิจกรรมจิตอาสา สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โรงเรียนมีวัด เป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเป็นประจำทุกเดือน ครู ผู้บริหารและนักเรียนทุกคน เข้าค่ายปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปี และจัดโครงการเข้าค่ายพุทธบุตร พุทธธรรม น้อมนำการพัฒนาสู่ห้าห้องชีวิต เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกนิสัย ผ่านกิจกรรมชีวิตจริง หก มิติ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านของตนเองได้ ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน ครูผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียนรักษาศีลห้า ทุกคนยิ้มง่าย ไหว้สวย และกราบงาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก และไม่เหลือ นักเรียนทุกคนรู้จักประหยัดอดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของโดยมีโครงการออมทรัพย์ และโครงการธนาคารขยะ ส่งเสริมและจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้ โดยโรงเรียนมีห้องสมุดที่มีหนังสือเพียงพอ และมีโครงการรักการอ่าน ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนส่งเสริมให้ขายอาหารที่มีประโยชน์ สะอาด สดใหม่ และไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ครูสั่งสอนศิษย์ด้วยความรัก ความเมตตา พูดจาไพเราะสุภาพ ไม่ดุด่านักเรียน มีการชื่นชมคุณความดีของนักเรียนหน้าเสาธงทุกวัน มีการโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึกที่ได้ทำความดีทุกวัน โรงเรียนจัดให้มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ และได้สนับสนุนให้นักเรียนร่วมบวชสามเณรในช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อนตามโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล โรงเรียนมีผู้บริหารและครูที่มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จนทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัล รองอันดับสอง ผู้บริหารดีเด่น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัล โรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลผู้บริหารดีเด่น ระดับเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้รับโล่โรงเรียนดีศรีตำบล นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี จำนวนสามท่าน และได้รับรางวัลครูดีเด่น ระดับเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จำนวนสามท่าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี จำนวนสี่ท่าน และได้รับรางวัลครูดีเด่น ระดับเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จำนวนสามท่าน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน ขอขอบคุณคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม เป็นคนดี สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข